สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ เขาเป็นนี่ยังกัน
ไม่เห็นได้หรอปะ
เป็นยังอีกเนี่ย
ไหลอยู่เอวไหลเนี่ย
เออ พี่เดมันเป็นอย่าง
เห็นป่ะป่ะ
ยังแตก
จับตัวด้วย มาจับก่อนจับก่อน ต้องขึ้นไหลแห้งหรือวะ
สายมันแตกก็มาหามันสายแตกมันบ่ดี
สายนี่หรือเปล่าเนี่ยป่ะสายใหญ่นี่นี่
มันออกจากทางไหน
แล้วมันไหลแห้งเป็นไหลมองนี่แหละไหลแห้ง
นู้นมันไหลมาจากขึ้น
แต่ซุ้มนั้นมันไม่เห็นหรอกผมเนี่ยมันสองสาย
สายแตกครับ
ดูได้หรอ
เดี๋ยว เราจะลงไปดูข้างล่างเลยว่า ว่ามันแตกยังไง สายไฮดรอลิกแตกครับ
แล้วมาไม่ไม่เคลียร์เลยครับ
ฮะ
เอาเป็นคืน
จะเคยเต้
อาจารย์ ให้มันเสียนไงมันน่ะ เห็นมั้ยเนี่ยเจ้าเห็นมั้ยเนี่ย แต่เคลียร์บางเสียนไงเสียนนี่ นี่นี่เอาเคลียร์ดินมึงนี่ดินเนี่ยออกก่อน
หยดเยอะมากเลย
เซ็นหน้าตัววะบนูเยอะมันเคยไปจริงกันหรอ
นะมันมีอันแบบ
ยุ่งเรื่องนี้คือบ่เห็นยิ่งออกว่ะ
ลองลองนี่นี่ลองลูบเบิ่งเสียนนี่แล้วเออเสียนนั่น
แล้วเจียบเครื่องมือว่ะ
เดี๋ยวก็เห็นปะ
เห็นบ่ นั่นแหละไอ้ไอ้เคี้ยไม่ไอ้เคี้ยหญ้าเศษหญ้าออกได้บ่ นั่นแหละ
แล้วมันไหลแต่มองนี่ไหลแหง
ย่านมันเส้นใหญ่นั่นแหละ
ต้องต้องเคลียร์จากเครื่องลงมาอีกหน่อย
ยังเชื่อบ่ได้
เก็บเครื่องมือแบบ เห็นไหมเสียก่อน
ต้องต้องกายเอาเวียนุสันกายเอาเวีย ไอ้สันรับเอาเวียคืนสายสัน
มันมันยิงหรอแต่ว่ามันน่ะมันน่าจะแตกมองใน ข้างใต้มันน่ะ
ข้างล่าง ข้างล่างซ้ายปุ๊บ
ลองเอาเสือกมามาดึงแล้วสตาร์ทดึง
โอ้มันจับดัน
ไม่นาน
นี่ยังหาไม่เจอ
เดี๋ยวมันปูเป็นงาน
เห็นไหม
น่าจะตัวนี้แหละ
ไอ้ที่ได้แบบ
สายไหน
นี่นี่น่าจะตัวที่ผมหนุน
สายนี่แหละ
เนี่ยเนี่ยตัดมือไอ้ตัวที่ผมหนุนเนี่ยมันถูกับเหล็กอยู่เนี่ย นี่เห็นไหมติดเราเลยถูกับเหล็ก
ปลาสตาร์ทเบิ้งดูหรอปะ
ว่าน่าจะเป็นรูนั่นนะ
เขาดันเบิ้งหรอ
ไหน
นี่
โอ้เดี๋ยวเราลองลอง
แล้วสองซ้ายนั่นแหละเออสอง
ลองลองสตาร์ทเบิ้ง
คุณดู
ให้พี่ลองทำงานดูว่า แนมมือเด้อ
มันน่าจะเป็นตัวเดินแหละตัวนั้น
หอนตรง
ตัวเดินเลย
เป็นไง
ใช้ตัวเดิน ประมาณเส้นนี้
มันรอนทูกับเหล็ก เห็นไหม
งัดงัดขึ้นไว้นะอาจารย์อาจารย์งัดขึ้นไว้
เออลองลองลองเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน มันใช่ไหม
มามา
ใช่ไหมใช่ไหมพอแล้ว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 
โอ้ มามา
พอแล้วพอพอพอ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เส้นนี้ละ
รับรับดิ ยกใจ
โอ้ถอหายใจตัวนี้
เจอแล้วเจอแล้ว <laughs> นี่เราให้ใจ
สายนั่นบ่อาจารย์
นี่ละ
เจอแล้ว
นี่ละ
ไปเจอมันแห้งนี่ทับอยู่เลย
มันขูดด้วยเนาะ
อืมมันขูดกับเหล็ก
มันขูดกับเหล็กมันเลยหัว
ขูดบอลเนี่ยสายมันเก่าแล้ว
เออ
อายุการใช้งานมันเฉยมัน
นี่แหละตัวนี้แหละนี่
สูง
โอ้ผมอยู่ทองหายใจพอดีเลยมันหัวเต็มเลยวะ
คือว่าอาปากใส่นะวะ
เลี่ยเลยดิ
รู้อยู่ว่าเป็นสายเลีย
นี่ก็น่าจะได้ ทำก่อน น่าจะได้เปลี่ยนสาย เลยแหละใช่
ใช่ไหม แก้ว แบบนี้ไม่ดีเลยนะ
ไม่ดีเลยอาการไม่ดีเลยครับ
อันนี้เสียแซมบอกไม่ชอบเลยนะ
มือมันลงไอ้โชดเลยหลุดลิ
สบายมานุ่งปิงทองหายใจเลย
โอ้มือมี
อู้ น้ำมัน
แสดง
ดูดิ ถ่ายคลิปบ่นี่
อะ
ถ่ายคลิปบ่
เป็นยัง
จะถ่ายคลิปบ่
คอยถ่ายรูป
โอ้ยังวะ
เขากล้องว่าได้ยังว่าเขากล้อง
บักครู บักครูจับไปลงน้ำเร็ว
นี่แทงเอาดิ
ต่อยปากมันเนี่ยนะ
เร็วจับลงนะจับลงนะเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
โอ้ ครูนี่ไหมยังไงนะ โอ้ ไอ้ครู โอ้ย อย่ายับ
ยับเลย
อย่าเลย
ยับ
กูคือแต่งให้ทำไม
เอาผมมากั้งแม่เดี๋ยวก็
ก็เล่นอะไรนี่
หยดติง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 เลยครับ
มันถูกกับเหล็ก
ไอ้เล็กขาดอีกหลายด้วยทำไม
นี่ไอ้นั่นบ่ ตกลงสินไหน
เห็นแล้ว
เส้นนี้เป็นเส้นที่ดัน
บ่สินไงมันมีสองสิน
เส้นที่
ครูไปขยับเบิ้ง
ตัวล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตัวออกมา
ใช่ไหมอาจารย์ตัวล่างวะ
โยกเบิ้ง
คนคือออกมา
ครับ
นี่นี่เพื่อนนี่
ฮะ
เซ็กเห็นหมวกพี่อยู่บนรถไหม ปักปักไปเบิ้งหมวกอายทั้งรถเห็นไหมวะ เห็นบ่
รถอ่อนเอเนาะ
อืม
รถอ่อนเนาะ
อู้ขันยากด้วยนี่
ถ้าเป็นม่วงสามสิบนี่ขึ้นไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ถอนโตใส่เลย
แค่ไหน
เนี่ย
ทางนี้นะ
ขึ้นไม่ไหวรอบหนึ่งตีตี
ยี่ทางแค่นี้ขึ้นไม่ไหวบ่
ยี่ไปดูทางลูกพี่
อยากรู้ว่ามันเส้นไหนนะ
นี่เส้นนี้ครับ
ไม่ดูน้ำเปียกนั่นน่ะ
นี่เส้นนี้
ที่มันพุยพุยบ่
เส้นนี้บ่
นี่นี่
เห็นบ่เห็นมือบ่นี่แม่นบ่ เห็นยกมือ
น้ำมันอมมาขนาดนี้ขึ้นไงไหว
ใช่เลยใช่ใช่
ตัวนี้ไม่ใช่
ขึ้นก็ไม่ไหวเหรอ
เฮ็ดบาปครู
เปื้อนหมดเลย เนี่ยขึ้นไปรถผมนี่เปื้อนเลยเนี่ยใช่ไหม
เออเลย อ๋อขอบคุณครับ เสียปัก หนูตะตุงมาแล้ว
เมื่อเส้นไหนเชียร์กัน
แซมซอยหาซอยจับไปไหนของมัน หากุญแจหายางซอยเขาหน่อย เด็ดนะ
ไอ้พาเจ้ากินบักเล็บแมวขอพาน้องแก้วกินหมัก
แจ็ค
สายสายตัวไหนนะ
เชอรี่
เปิดเลยเปิดนี่
สายตัวเดิน
พาเจ้ากินหมักสมออย่างด
ชาร์จได้ไหม ไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัวนี้ก่อน
ี แต่เขานี่ตีพากินแอสเพล
เนี่ยสายไหนสายนี้ นี่บ้านใส่
ไอ้เก่งตกใจบ่เศร้า
ไขควง
เอาถอดกองน้ำ
ไขควง
งานผู้สาวหาคนนี้
เดี๋ยวนี้หักจากคลิปนี้
จิ้มล็อกก็ได้ เปิดหน่อยก็ได้บอกแฟน
จะเอาไข่ควงหรือจะเอาคลิปหลบ
ได้ก็ได้มีมาหน่อย ไขควง ให้แซกลงนี่อีก
แซมเอาหากุญแจมาซอยได้แล้ว
ครับครับครับ
เอาไอ้ นี่สกัดบ่เอาสกัดก็ได้
ถอดเพลงนี่บ่
เอาเบอร์ยัง
มันเข้ามาหน่อยป่ะ ล็อกเลย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวช่วยเขาก่อน
ใส่ไมโครก่อนครับ
เปิดได้ไหมล่ะแค่ข้ามไปสอน
ไม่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 เอา
นั่นแหละ